ประวัติและปฏิปทาพระคุณเจ้าหลวงปู่ดี จัตตมโล หลวงปู่ดี จัตตมโล วัดพระรูป ตำบลท่าพี่เลี้ยง อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี หลวงปู่ดีมีนามเดิมว่า นายดี ศรีขำสุข เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ที่บ้านคันลำ ตำบลดอนตาล อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี โยมบิดาชื่อนายปั่น ศรีขำสุข โยมมารดาชื่อนางหลุน ศรีขำสุข มีพี่น้องห้าคน ท่านเป็นบุตรคนสุดท้อง ในช่วงวัยเยาว์ได้ติดตามพี่ชายคือ พระอาจารย์เฟือง ปุสชิโน ซึ่งบวชเป็นพระภิกษุมาอยู่อาศัยที่วัดพระรูป ได้ศึกษาเล่าเรียนภาษาขอมกับพระอาจารย์คง วัดชัยนาวาส เขตเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี และเรียนหนังสือไทยกับพระอาจารย์ช้าง เจ้าอาวาสวัดพระรูป ครั้งอายุ ยี่สิบสาม ปี ได้เข้าพิธีอุปสมบทเป็นพระภิกษุที่วัดชัยนาวาส โดยมีพระครูสมณะการพิสิทธิ์ หรือหลวงพ่อทวม พระอุปัชฌาย์พระครูถาวรสุวรรณคุณ หรือหลวงพ่อคำ เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอาจารย์บุญ วัดชัยนาวาส เป็นพระอนุสาวนาจารย์ หลังจากอุปสมบทได้อยู่จำพรรษาที่วัดพระรูป และมุ่งมั่นศึกษาพระปฏิยัติธรรม และพระธรรมวินัย สามารถสอบได้นักธรรมชั้นตรีในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ได้รับแต่งตั้งจากคณะสงฆ์จังหวัดสุพรรณบุรี ให้เป็นเจ้าอาวาสวัดพระรูป พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด หลวงปู่ดีได้ร่วมกับคณะกรรมการวัด พระภิกษุสามเณร บูรณปฏิสังขรณ์สิ่งก่อสร้างต่างๆภายในวัด เช่น กุฏิสงฆ์ ศาลาการประเรียน หอสวดมนต์ พระอุโบสถ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม หลวงปู่ดีได้สร้างพระเครื่อง และพระบูชาแบบต่างๆ เพื่อหาเงินสร้างวิหารพระพุทธไสยาสน์ โดยท่านได้ตั้งจิตอธิษฐานจุดธูปเทียนบูชาพระชุมนุมเทวดา ก่อนปฏิญาณตนต่อหน้าพระพุทธรูปว่า ข้าพเจ้าขอสร้างพระชนิดต่างๆ เพื่อนำเงินมาบูรณะวัดพระรูป จะไม่นำเงินส่วนนี้มาใช้ส่วนตัวเป็นอันขาด ถ้าข้าพเจ้าเอาไปใช้ส่วนตัว ขอให้ตกนรกอย่าได้เกิดมาเป็นมนุษย์อีกเลย หลวงปู่ดีวัดพระรูปได้นิมนต์คณาจารย์รวบรวมดอกไม้ร้อยแปด ว่านร้อยแปด แร่ธาตุต่างๆ และผงกรุต่างๆ นำมาสร้างพระเครื่องขึ้นดังนี้ พระผงสุพรรณ พระนาคพญา พระซุ้มกอ พระสมเด็จ พระรอด พระกำแพงศอก และโลหะพิเศษต่างๆ พระที่ชำรุดและมวลสารที่มีคนนำมาถวาย โดยมีพิธีพุทธาภิเษกครบไตรมาสสามเดือนเต็ม จึงได้นำออกมาให้เช่าบูชา พระเครื่องทุกแบบทุกพิมพ์ทุกรุ่น ที่หลวงปู่ดีสร้างปรากฏว่าได้รับความนิยม เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของชาวเมืองสุพรรณบุรี จนกระทั่งถึงระดับประเทศได้ชื่อว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังระดับประเทศอีกรูปหนึ่ง ที่เปี่ยมไปด้วยเมตตาสามารถกราบไหว้ได้อย่างสนิทใจ หลวงปู่ดีท่านเล่าให้ฟังว่าท่านได้เข้าไปในพระอุโบสถและตั้งสัจจะปฏิญาณว่า ลูกไม่มีเงินที่จะพัฒนาวัดและเกินกำลังเหลือเกินจะขอสร้างวัตถุมงคลเพื่อหารายได้เข้าวัดขอให้วัตถุมงคลนี้มีเมตตาบารมีและศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้ผู้ที่มาเช่านำไปใช้เกิดสิริมงคล ลูกขอทำวัตถุมงคลนำเงินมาบูรณะวัดพระรูปให้เจริญก้าวหน้าต่อไป ในการสร้างพระเครื่องพิมพ์ต่างๆท่านได้นำพระพิมพ์ต่างๆที่แตกหักจากเจดีย์ต่างๆ ทั่วเมืองสุพรรณ โดยเฉพาะพระชำรุดหักของวัดกลางวัดพระรูปและวัดมหาธาตุพระผงสุพรรณมาเป็นส่วนผสมในมวลสาร การสร้างพระเครื่องหลวงปู่ดีวัดพระรูป เวลาท่านทำพระเครื่องท่านจะกดพิมพ์เองกับมือวันหนึ่งท่านทำไม่มากหรอกครับ เพราะเมื่อหมดฤกษ์ดียามดีในแต่ละวันท่านก็หยุดท่านสร้างและเก็บไว้ เมื่อเกจิสมัยนั้นแวะเวียนมาหาท่าน ก็จะร่วมปลุกเสกด้วยอย่างเช่นหลวงปู่โตหลวงพ่อมุ้ย และนำเข้าพุทธาภิเษกใหญ่อีกครั้งท่านสร้างพระเพราะต้องการให้ชาวบ้านได้ร่วมทำบุญและได้พระเครื่องไว้บูชาและนำเงินมาบำรุงวัดซึ่งในขณะนั้นวัดพระรูปได้ทรุดโทรมมากเมื่อได้เพียงพอแล้วจะหยุดสร้างทันทีต่อมาท่านก็หยุดสร้างจริงๆไม่ได้สร้างทุกๆปี หรือตามวาระพรรษารุ่นหลังๆเป็นลูกศิษย์ขอสร้างเนื่องจากจะซ่อมแซมวัดจึงเป็นเหตุให้ผงสุพรรณและพระขุนแผนพระปิดตารุ่นที่หลวงพ่อกดพิมพ์เองจริงๆแล้วมีจำนวนไม่มากนัก แต่รุ่นหลังๆพุทธคุณก็เหมือนกันทุกประการชาวเมืองสุพรรณและพื้นที่ใกล้เคียงล่ำลือกันว่าจะมีผีเสื้อผึ้งและนกหลายชนิดบินมาเกาะที่มือหลวงปู่และอยู่ใกล้ๆเวลาหลวงปู่ดีกดพิมพ์พระเครื่อง เมื่อหมดฤกษ์ดีท่านก็หยุดพระเครื่องของท่านจะมีกลิ่นหอมเป็นพิเศษปัจจุบันผู้มีชีวิตอยู่สามารถยืนยันเรื่องการสร้างพระเครื่องของหลวงปู่ดีวัดพระรูปได้ตามตำราโบราณสายตรงต่างทราบดีพุทธคุณมีด้านเมตตามหาเสน่ห์มหานิยมและอยู่ยงคงกระพันชาตรีมหาอุดพุทธคุณดีทุกๆด้าน พระกรุชุดกิมตึง เป็นพระชุดที่สร้างล้อพิมพ์กรุวัดพระรูปสร้างประมาณปี สอง พันห้าร้อยยี่สิบ โดยหลวงปู่ดี วัดพระรูปสุพรรณบุรี เป็นพระที่ดีทั้งเจตนาในการสร้างมวลสารวิเศษดีเยี่ยม และเป็นพระที่ปลุกเสกหลายพิธีและยาวนานที่สุด ประกอบด้วย พระสี่กร พระมอญแปง พระประคำรอบ พระนาคปก พระสี่กร เป็นพระปางมารวิชัย ประทับขัดสมาธิราบบนฐานลักษณะคล้ายดอกบัวมีก้าน หรือฐานมีเดือยแบบพระยอดธง พระพาหัง และพระกรทั้งสองข้างมีรอยเคลื่อน หรืออาจเกิดจากความจงใจแกะพิมพ์ เน้นบริเวณพระกร ทำให้มองเห็นเส้นพระกรเป็นสองเส้นในแต่ละข้าง เป็นที่มาของชื่อพระสี่กร ปีกขององค์พระมีลักษณะคล้ายเบี้ยจันทร์ ด้านหลังมีรอยบีบตอนถอดพิมพ์ บางองค์อาจมีลายนิ้วมือปรากฏ มีขนาดเล็กใหญ่แตกต่างกันเล็กน้อย ความกว้างประมาณ สองจุดสาม เซนติเมตร สูง สามจุดห้า เซนติเมตร พระมอญแปง เป็นพระปางมารวิชัย ขัดสมาธิเพชร ประทับอยู่ในซุ้ม พุทธลักษณะคล้ายกับพระพุทธรูป ประทับภายในซุ้มพุทธคยา ในศิลปะทวารวดี องค์พระติดชัด ลึกกว่าพระสี่กร มีสองพิมพ์ พิมพ์เล็กมีขนาดกว้างประมาณ สอง เซนติเมตร สูง สามจุดหนึ่ง เซนติเมตร พิมพ์ใหญ่กว้างประมาณ สองจุดห้า เซนติเมตร สูง สี่จุดห้า เซนติเมตร พระประคำรอบ เป็นพระปางมารวิชัย ประทับขัดสมาธิราบ อยู่ภายในซุ้มเรือนแก้ว ภายนอกกรอบซุ้มตกแต่งลายเม็ดประคำโดยรอบ จึงเป็นที่มาของชื่อเรียกพระประคำรอบ พิมพ์ตื้นมาก มีขนาดกว้างประมาณ สองจุดห้า เซนติเมตร สูง สามจุดห้า เซนติเมตร พระปกชุมพล เป็นพระปางสมาธินาคปก พิมพ์ติดไม่ชัดเจน ด้านหลังนูน มีทั้งที่มีรอยบีบและไม่มีรอยบีบ ส่วนใหญ่มีรอยนิ้วมือติดชัดเจน องค์พระมีขนาดสมส่วนกับนาคปก มีขนาดกว้างประมาณ สองจุดสี่ เซนติเมตร สูง สองจุดห้า เซนติเมตร พิมพ์เล็กความกว้างประมาณ สอง เซนติเมตร สูง สามจุดสอง เซนติเมตร เมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาที วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หลวงปู่ดีได้ละสังขารสิริอายุ เก้าสิบหก ปี พรรษา เจ็ดสิบสาม ลูกศิษย์ท่านมีทั้งเจ้านายผู้ใหญ่ คนร่ำรวย และคนยากคนจน แต่ท่านก็สงเคราะห์ลูกศิษย์เท่าเทียมกัน ไม่มีใครเป็นศิษย์คนพิเศษแต่อย่างใด ทุกวันนี้ท่านยังอยู่ในใจคนที่เคารพท่านเสมอ ไม่ใช่เพียงการสะสมพระเครื่องเท่านั้น ประวัติวัดพระรูป สันนิษฐานว่าน่าจะสร้างขึ้นมาแล้วตั้งแต่ก่อนสมัยอยุธยาเป็นราชธานี อาจเก่าแก่มาแต่สมัยทวารวดี และคงเป็นวัดร้างมาหลายครั้ง และมีการสร้างใหม่ในที่เดิม ดังปรากฏเจดีย์เก่าแก่ทรงแปดเหลี่ยม ยอดระฆังกลม ซึ่งเป็นเจดีย์ที่มีรูปแบบศิลปะแบบ สุวรรณภูมิ หรืออู่ทอง กำหนดอายุอยู่ในราวพุทธศตวรรษที่ สิ บเก้า เจดีย์ได้พบซากฐานเดิมขององค์เจดีย์ที่สันนิษฐานว่ามีมาก่อนพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า ส่วนเจดีย์ที่เห็นในปัจจุบันนั้นน่าจะสร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า บนฐานเจดีย์เดิม และมีการบูรณะซ่อมแซม กรมศิลปากรได้ขุดแต่งและบูรณะเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ โดยการฉาบปูนทับและปั้นลายปูนปั้นใหม่เมื่อราวครึ่งแรกของพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบ ในโคลงนิราศสุพรรณของสุนทรภู่บรรยายไว้ว่าฝั่งซ้ายฝ่ายฟากโน้นพิสดารมีวัดพระรูปโบราณท่านสร้างก็ถัดวัดประตูสารส่งสู่อยู่เอ่ยหย่อมย่านบ้านขุนช้างชิดข้างสวนบัลลังก์ จากข้อมูลกรมศาสนาระบุว่าวัดพระรูปตั้งเมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อย ได้รับพระราชทานวิสงครามสีมาเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ปูชนียวัตถุและโบราณวัตถุ พระพุทธบาทไม้ศิลปะอู่ทองมีขนาดกว้างประมาณ หกสิบ เซนติเมตร ยาวประมาณ หนึ่งเมตรแปดสิบ เซนติเมตร สันนิษฐานได้ว่าถูกนำมาจากที่อื่น ด้านหน้าทำเป็นลวดลายมงคล หนึ่งร้อยแปด ในกรอบทรงกลม กลางฝ่าพระบาท และเท้าจตุโลกบาล ด้านหลังสลักรูปตอนมารผจญ ยังมีซากเจดีย์ที่ยังไม่ได้รับการขุดแต่งและบูรณะในบริเวณวัดอีกหลายองค์ ซากศาลาแบบเก๋งจีน และวิหารประดิษฐานพระพุทธไสยาสน์องค์ใหญ่ ศิลปะอู่ทอง ซึ่งแต่เดิมเป็นวิหารขนาดเล็กพอดีกับองค์พระ แต่ปัจจุบันมีการซ่อมขยายวิหารให้มีขนาดใหญ่ขึ้น พระพุทธรูปปางไสยาสน์หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าเณรแก้ว ซึ่งมีพระพักตร์กลมยาวคล้ายผลมะตูม พิงพระพักตร์สู่ทิศตะวันออก สันนิษฐานว่าสร้างในราวพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อย ถึงพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม และถือว่าเป็นพระนอนที่มีพระพักตร์งามที่สุดในประเทศไทย กรุพระ นอกจากนี้ยังเป็นกรุของพระตระกูลขุนแผนที่มีชื่อเสียงโด่งดังในวงการพระเครื่องจำนวนมาก ที่พบได้ตามลานดินกระจัดกระจายอยู่ภายในบริเวณวัดพระรูป เริ่มค้นพบกันมากในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ระหว่างการสร้างอุโบสถใหม่แทนหลังเก่า พระตระกูลขุนแผนที่พบมีลักษณะเป็นเนื้อดินเผา โดยมีอยู่ทั้งหมด ห้า พิมพ์คือ พระขุนแผน พระขุนไกร พระพายงาม พระพันวษา พระกุมารทอง หรือพระยุ่ง ทางช่องตำนานเกจิเมืองไทยขอน้อมกราบพระคุณเจ้า หลวงปู่ดี จัตตมโล มาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอทุกท่านเจริญธรรม ขอทุกท่านมีความสุขความเจริญในชีวิตด้วยนะครับ ขอบคุณครับ และขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ